บางครั้งเกิดวิกฤตในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ แต่เราจะพบว่าในวิกฤตครั้งนั้นๆน่ะ มันมีโอกาสดีสำหรับเราอยู่ด้วยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ได้พกเงินติดกระเป๋าออกไปนอกบ้าน 100 กว่าบาท ก็ไปซื้ออาหารเจที่เขาปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งนะคะ 100 กว่าบาท แล้วเปิ้ลก็เหลือตังติดกระเป๋ามาอีก 20 บาท เราก็รู้สึกกระหายน้ำมากเลย อยากจะดื่มน้ำโค้กใส่น้ำแข็งเย็นๆ เปิ้ลก็แวะร้านริมทาง ซึ่งพี่ผู้หญิงคนเนี้ย เราก็รู้จักกันพอประมาณนะคะ แกก็ยังทักเปิ้ลเลยนะว่าวันนี้ไม่ไปร้องเพลงที่ไหนเหรอ เปิ้ลก็เลยบอกว่าพี่คะ หนูซื้อโค้กใส่น้ำแข็งใส่แก้วถังที่เป็นแก้วพลาสติกอะราคาเท่าไหร่คะ แกก็บอกว่า 25 บาท ถ้า 25 บาทหนูขอค้างพี่ไว้สัก 5 บาทได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ เพราะหนูเหลือตังค์แค่ 20 บาท เปิ้ลไม่คาดคิดว่าแกไม่กล้าให้เปิ้ลนะคะ แกไม่เชื่อขี้หน้านะคะ ไม่เชื่อขี้หน้าว่านี่พกเปิดหมวกค่ะ แกบอกว่าไม่ได้หรอก มีแต่คนพูดอย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่เอามาให้ฉัน ฉันโดนมาหลายหนแล้ว เปิ้ลก็เกือบจะอดกินแล้วนะเนี่ย แต่ปรากฏว่าโชคดี ด้วยความฉลาดของพี่แก แกก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไม่ต้องใส่แก้วถังหรอก ฉันจะใส่ถุงให้เธอ แกก็เลยใส่ถุงพลาสติก ก็คือเอาน้ำแข็งใส่ถุงพลาสติกใส่หลอดรัดยาง ซ้อนถุงหูหิ้วให้ด้วยค่ะ เปิ้ลก็เลยมีโอกาสได้ซื้อในราคาถูกเพียงถุงละ 20 บาท แต่ถ้าพี่เขายอมให้เปิ้ลติดค้าง 5 บาท เปิ้ลก็ต้องเอาตังไปให้พี่เขาอีก 5 บาท ซึ่งเปิ้ลก็ต้องจ่ายถึง 25 บาท อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะคะ และอีกครั้งหนึ่ง เป็นวิกฤตครั้งใหญ่ในครอบครัวเมื่อปี 2558 ที่เปิ้ลยังอาศัยอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นก็คือน้องชายของเปิ้ลเนี่ยมันเป็นจอมล้างผลาญ หลัง